เบาเบาเบาจะลัดละจะน่ารักทุกคนตอนนี้เราเตรียมลอยไว้แล้วครับ เพื่อที่จะเท ค่อยๆเทลงไปเลยครับ สวยมากเลยครับกับซันซุวงบัสถังยักษ์เจลลี่ ไหนช่วงนี้ใครไปเซเว่นแล้วเจอวงบัสบ้าง ใครชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ว่าเป็นเมนใครกันบ้าง เพียบเลย สิบสอง คนชอบใครกันครับ ตามสัญญาซันสุวงบัสถังยักษ์ครับ ว้าว พศวี มาร์คคริส ขุนพล ชุติวัฒน์ กิมจินวุยานนท์ณัฐกิจ อุทัชชัย อจิรากร จังที พิมวสุ บี ยู เอส Bus It Well บี ยู เอส Bus It Well ว้าวนี่เราจะมาทำเยลลี่องุ่นเคียวโฮจากซันสุโอเอ็กวงบัสถังยักษ์ว้าวมาดูสูตรที่ติดจดในสมุดวงบัสกัน น่าใช้มากๆเลยเนาะว้าว ตัวน้ำเราจะต้องใช้ดัสมิลเอ็กวงบัสเอากระเป๋าตังค์ไปซื้อแป๊บ เดี๋ยวมานะครับ ได้มาแล้วครับ นี่เลย กระปุกน้ำวงบัสจ้าจ้าเทลงไปเลย ว้าว น่ากินมาก สดชื่นอร่อย เตรียมเทลงไปเพื่อไปทำเยลลี่เคียวโฮของเราเลยครับจากนั้นนำไปใส่คาราจิแนนแล้วไปเคี่ยวให้ละลาย ใส่ลงไปเลยครับ ว้าว เอาไปต้มกันว่างรอเจลลี่เดือด เรามาติดที่จับโทรศัพท์กัน สามารถดึงเต้าออกมาแบบนี้ได้ด้วย อย่างเท่อะทุกคนนี่ฟ้าเป็นมาฟ้าเซเบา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 จะลัดละจะน่ารักน่ารักกับเธอคนเดียว เรามาเตรียมเจลลี่นะครับเพื่อที่จะใส่ประดับลงไปเลย เราก็จะแกะแต่ละรสเลยครับ ลงไปแย่วบิว ทุกคนตอนนี้สวยมากสีสันสวยงามเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมวุ้นพุดดิ้งที่เราทำกัน ว้าวทุกคนตอนนี้เราเตรียมลอยไว้แล้วครับ เพื่อที่จะเท ค่อยๆเทลงไปเลยครับ นี่เคียวโฮของเราได้แล้วใส่ลงไปเลย จากนั้นรอให้เย็นเพื่อเซ็ตตัวเลยเดี๋ยวมาคว่ำดูกันนะครับ ระหว่างรอเรามาแกะการ์ดดูกันดินสอลายบีอัส กรรไกรพร้อมอ้าวว้าวพี่มสุครับ ยืนอย่างหล่ออ่ะ ขุนพล อุ้ยคิมจินวู ขุนพลอีกภาพครับอลันครับเป็นเอเอครับพศวีหรืออลันมากับรสองุ่นและสตรอเบอรี่ อืม อืมหอมสตรอเบอรี่อร่อยอ่ะองุ่น อืมหวานอมเปรี้ยวสดชื่นมาร์คคริสมากับรสครีมโซดาและสลัดโซดา สลัดโซดา อืม อืมหวานครีมโซดา อืม อร่อยอ่ะสไปร์ขุนพลเป็นเจลลี่แบบนวดดูดก่อนกิน กลิ่นพีชลิ้นจี่ บีบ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 ขออนุญาตบีบหน้านะ อืม อร่อยอ่ะเคี้ยวหนุบๆชุติวัฒน์หรือฮาร์ดมากับกลิ่นมะขามและรสนมเปรี้ยว นมเปรี้ยว อืม จินวูดตีหาซองไม่ได้ครับทุกคนแต่ว่าน่าจะเป็นรสโคล่านะ อืม ชยานนท์ไทยมากับกลิ่นแอปเปิลและส้มครับ อืม แอปเปิลครับ นุ่มๆณัฐกิจเน็กครับมากับรสแตงโมและ mixed berry mixed berry อืมรสหวาน แตงโมแตงโมแตงโม อืม ภูทชัยมากับพีชและลิ้นจี่ลิ้นจี่ อืมงบงบ กลิ่นพีช อืม เดชาวัฒน์คอปเปอร์มากัดรสโคลาและเลมอน อืม คู่เลย กรเอเอครับมากับรสองุ่นไซมัสคัทและ white strawberry อืม ซองสวยมาก ได้แล้วครับทุกคนเจลลี่ซันสุวงบัตทางยักษ์เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะ ความแล้วนะ one two three โอ้ทุกคนดูด้านบน one two three ว้าวเคียวโฮซันสุถังยักษ์ว้าว ขอกันก่อนเลย ว้าว ว้าวสวยมากเลยครับกับซันซุวงบัตถังยักษ์เจลลี่วู้ฮู้บาวเซบาวเซบาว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 เซไรเซไรน่ารักกับเจอคนเดียว อ่ะหมดยังอ่ะเย้ ว้าว ชิ้นใหญ่เด้งๆแบบนี้เลยเธอน่ากินมาก popping candy ย่า อืม เด้งหนุบนุ่มมาก อืมทุกอนูคือมีซันสุแต่ละรสชาติคน กล่องนี้คือเยอะมาก อืม อ่าแล้วคลิปนี้ยังไม่จบนะครับเพราะติมินนี่กล่องการ์ดหกสิบใบและสติกเกอร์อีกหกสิบใบเดี๋ยวมาแกะดูกันว่ามีอะไรบ้างกันว่าข้างในจะเป็นยังไงข้างหลังคือสวยมากแล้วก็มีชื่อของทั้งสิบสองคน ว้าว เยอะมาก เยอะแบบ oh my god สติกเกอร์ เยอะมากการ์ดแบบ oh my god เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคลิปนี้เตียขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าอยากให้ติทำ challenge อะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับอย่าลืมนะครับใครชอบวงบัสบีอัสของเราก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อยากให้ติทำอะไรของคนดังอีกก็คอมเมนต์มาเลยบ๊ายบาย love you.